ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงไอ้ทิศตะวันออกโรงเรียนบ้านผักไหมนะครับผม ก็หาที่จอดเทรลเลอร์ก่อนครับ แอบข้างทาง เพราะว่าเดี๋ยวรถสวนมาสวนไปไม่ได้ เดี๋ยวรถสวนมาสวนไปไม่ได้นะครับ บางครั้งก็มันจะอันตรายนะครับผม ก็ตอนนี้มาเกี่ยวของพ่อจรนะครับผม หรือนาบ้านผักไหมเนาะ ประมาณ 4 ไร่นะครับ 4 ไร่ เป็นนาบ้านทุ่งนะครับ จ่าพงเตรียมเอาข้าวมาส่งแล้ว โทรมาแต่ 4 โมง เอ้า เรายังบ่ทันมาบ่ บอกแม่มึงโทรตามทีละ เจ้าของนายังไม่มาเลยครับผม เราจะไม่แอบเกี่ยวไม่ได้นะครับ แอบเกี่ยวไม่ได้ เพราะว่าต้องบอกเจ้าของนาเขาก่อน ต้องหยาดก่อนนะครับ เราก็จะเดินทางเข้าไปในป่าหมาก เอา ไอ้กึมไปไสกึม อ๋อ พอได้ดิ พอได้เราไปไส ว่า เราต้องเดินรถเกี่ยวเข้ามาในนี้นะครับ เดินรถเกี่ยวรถขนเข้ามาในนี้ จะเข้ามาได้ไหม เป็นนาดงนะครับผม ส่วนมากพวกทีมงานผมก็จะเจอแต่นาดงนาดอนนะ ถอยรถเข้ามาได้แค่นิดหน่อยนะครับ ก็แทบจะไม่มีข้าวนะแถวนี้ เขาปลูกเป็นหญ้ามั้ง ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เขาบอกให้เกี่ยวเราก็เกี่ยวตามแต่อันนี้เนาะ เอา รถเทรลเลอร์จะไปได้ไหม คอยดูกันครับ เดี๋ยวถ้าไม่งั้นผมก็ต้องไปเลื่อนรถเทรลเลอร์ ไปได้อยู่มั้ง ไปได้ไหม ไม่ได้ให้ไอ้เหี่ยวเดินหน้าเข้าไปข้างในซอย เหี่ยวครับ เข้าไปในซอยเลย เนี่ย เอา ไฟอาลาด ไปแล้วครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันครับ